คือมันมีวันหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ซ้อมใช่ไหม แล้วเราอะรู้สึกว่าช่วงนี้เราอ้วน ซึ่งเราก็อ้วนจริงๆ เพราะว่าเราอะไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากทุกคน ตั้งแต่แบบต้นปีเหมือนถ้าไม่ออกกำลังกายเลย คือปกติเหมือนก็จะแบบเปิดคลิปใน YouTube ก็จะมีคลิปที่แบบเล่นประจำก็จะแบบคลิปที่แบบออกกำลังกายหน้าท้องขาหรือว่าแขนอะไรเงี้ย มันก็ไม่เหมือนเดิมอะคือเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยกินแบบของทอดของมันเลยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือกินหมด กินแซ่บมาก <laughs> คือหน้าหนูอาจจะดูไม่ออก วันที่ run through อะทำเหมือนจริง ก็คือจะมีใส่ชุดใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่งได้กลับมาใส่เมื่อวาน คือมันแน่นมากทุกคน แต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยตอนเย็นอะ run through ไปรอบนึงเสร็จก็หิวเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา2ชาม <laughs> ได้เยอะแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็กลับมา run through ที่จะต้องแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนจริงใช่ไหม ใส่แบบยากมาก คือตอนนั้นอะต้องบอกว่าตอนลิปกลอสอะที่ทุกคนเห็นซิกแพคอะไรนั่นอะคือช่วง peak จริงๆคือมันแบบหุ่นดีมาก แบบว่ากล้ามแบบว่าเห็นชัดใช่ไหม ตอนนั้นเอวเล็กมาก ตอนนั้นน่าจะ23คือเอาเข้าแล้วเอาเข้าอีกอะตอนนั้นอะกระโปรงอะแล้วหุ่นตอนเนี้ยไปใส่กระโปรงตอนนั้นอะคือทุกคนเห็นทุกคนตกใจ เพราะว่าปกติเหมือนเป็นคนตัวเล็ก เป็นคนที่เอวเล็ก แล้วทุกคนเห็นนะทุกคนตกใจว่าแบบไปทำอะไรมา กระโปรงอะมันก็เท่าเดิมของมันอะแต่ว่าตัวคนอะมันอ้วนขึ้นอะมันเหมือนแบบว่าสกุชชี่ตอนหนึ่งแล้วเอาหนังยางมามัดอะมันก็แบบ <laughs> ก็รู้ว่าตัวเองแบบว่าตัวใหญ่ขึ้น ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ เอ๊ะหรือว่าชุดหด เพราะว่าทุกคนเป็นเหมือนกันแบบพี่มินก็เป็นเหมือนกันคือเมื่อวานเนี้ยอึดอัดมากแบบ มันปิ้นแบบน่าเกลียดเลยทุกคน ตอนนี้คือบีบห่วงยางตัวเองอยู่พุงออกแล้วรีบไปกินชาบูมาอีกอะเราแบบเราไม่ได้เรากลับห้องมาใช่ไหมถึงหอเนี่ยประมาณตีหนึ่งครึ่งซิทอัพเกือบ100ทีอะค่อยๆสลับกันทำหลายๆท่าอะไรเงี้ยแล้วก็กินดีท็อกเพราะช่วงนี้แบบว่าขับถ่ายลำบากนิดนึง ไม่ค่อยกินผักไงได้ปลดปล่อยไปนิดนึง ตอนเช้าก็กินแค่ไข่ดาวฟองเดียวเพราะกลัวใส่ชุดไม่ได้ แล้วก็โอเคใส่ได้ไม่ปิ้น คือเราก็อดทนอะวันนี้วันเดียวใส่ชุดแค่วันนี้วันเดียวแล้วก็เนี่ยจบงานไปกินชาบูต่อ ว่าหนูตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเดือนหน้าหนูจะไปสมัครฟิตเนสหนูจะไปออกกำลังกายก็จะซื้อเป็นแบบสมาชิกรายเดือนเนี่ยบังคับตัวเองให้ไปเพราะว่าจ่ายเงินไปแล้วมีวันหนึ่งที่ไม่ได้มีซ้อมหนูก็รู้สึกว่าตัวเองอะอ้วนหนูก็เลยเดี๋ยวไปวิ่งที่สวนสาธารณะ นั่งมอไซค์ไปมีคนเล่นบาสอยู่ผู้ชายหมดเลยอ่ะก็เลยแบบไม่กล้าเล่นด้วยเท่าไหร่แล้วเขาเล่นแบบ full court อ่ะแล้วมันมีแค่สนามเดียวไงก็เลยไม่ได้เล่นเขาก็จะแบบพอจบเกมนี้แล้วใครอยากแจมเข้ามาได้เปลี่ยนกันอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเล่นไหมหนูอะไรเงี้ยอ๋อไม่เป็นไรค่ะคือแต่ละคนคือแบบตัวใหญ่มากมีพี่ผู้หญิงคนนึงเล่นแต่เขาก็ สูงอยู่แต่หนูไม่เอาเดี๋ยวหนูไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตพี่ก็พึ่งไฟเบอร์เหมือนกันบางทีมันก็ต้องพึ่งคือเหมือนไม่ค่อยกินเท่าไหร่เหมือนกันนะเพราะว่าเคยกินแล้วแบบปวดท้องอะแต่ว่าอันเนี้ย ถามพี่เจิ้นไปร้านสะดวกซื้อกับพี่เจิ้นเนาะพี่เจิ้นมีตัวไหนแนะนำไหมพี่เจิ้นอ่ะอันนี้เหมยก็ไม่เคยกินตัวนี้เหมือนกันก็เลยถามว่าแบบ เป็นยังไงคะก็บอกว่า ก็ดีเพราะว่าเหมยเคยกินแล้วปวดท้องแบบปวดแบบบิดทั้งวันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหลายรอบอะจ้างเทรนเนอร์เหรอดูก่อนว่ายังไง เพราะว่ามีเพื่อนที่เล่นกล้ามอยู่เหมือนกัน